ขอสวัสดีชาวนครพนมทุกคนนะครับวันนี้นะครับขอสวัสดีร้านนั่งเล่นด้วยฮะ ขอขอบคุณที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะครับแหมนครพนมนี่ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะฮะ เอาวันนี้ยังไงขอให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่แล้วกันนะครับ
One two three ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่พ้นไม่คลาย มันไม่คลาย ทนไม่ไหว Get away, get away, get away, get away now! อย่าให้เช้าตายโอ้ ทุกปันมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเขียวจนโตแต่งเองต้องสู้ชีวิต ชีวิต สู้ให้ต้องงดงาม อยากอยู่บนโลกให้สุดทางจะล้มจะลุกจะแหลกจะเลวจะขืดจะขมต้องอึดต้องทน ยังไม่ตาย เนรมิตชุดชีวิตกระตุกความฟิตติดปึงปังดึงดังขึงขังทุกทาง ชีวิตมีพลัง จงเข้มแข็งเงา Get away, get away, get away, get away now! อย่าให้เขาตายโอ้ ทุกปันมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนโตแต่งเองต้องสู้ชีวิตต้องชีวิต สู้ให้ต้องงดงาม อยากอยู่บนโลกที่มันโหดร้าย
ตบปากปวกเปียกโปกปากห่อเหี่ยวหดหัวหัวเผาเราบะอดกั้นอดทน ปากดีปากหวานปากปล่อยปากดีปากตบแปงโลกเรียกพ่อเหี่ยวเนื้อเอาเท้าเต่า
จงเข้มแข็ง Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เขาตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนโตแต่งหรือเตงต้องสู้ชีพกับชีวิต สู้ตลอดวัน อยากอยู่บนโลกให้สุดแรงปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนโตแต่งหรือเตงต้องสุดขีดกับชีวิต สู้ตลอดวัน อยากอยู่บนโลกที่มันโหดร้าย